นะอาจกับแม่นมวิทย์มาส่งแต่เพิ่นก็ไปนอนโรงแรม นอนสารคามกันเหมือนมื้อนี้ แฝดน้อยอยู่กับยายครับมื้อนี้พ่อบ่ได้กลับมานอนสารคามพอมีงานสารคามแล้วก็มาเบิ่ง เพิ่นกำลังก่อสร้าง โดม แอนไปโคราชครับผมแต่ก็น่าจะ ถึงหรือยังไม่รู้นะครับอาจจะแบบถึงสากของผมอยู่ น่าจะวันพรุ่งนี้เริ่มขายครับ เอ บี Story อี พี สี่ นะครับจัดที่โรงละครที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น สองร้อยห้าสิบที่นั่งครับ ส่วนราคาบัตรก็ยังไม่กำหนดเพราะต้องประเมินก่อนเพราะมันมันจะสิมีค่าใช้จ่ายค่าเช่าสถานที่เนาะ ตอนนี้กำลังเช็คค่าเช่าสถานที่อยู่นะครับ ตอนแรกว่าสิจัดอยู่บ้านแต่ว่าเราก็ยังอยากให้ภาพมันออกมาดีครับมีคนสามารถคนไปเบิงล่ะครับ เราจะได้มีพื้นที่ดีๆบรรยากาศดีๆนะครับแต่มาจัดอยู่บ้านใจเกินร้อยบางทีกยานมัน บ่สะดวกหลายๆอย่าง ก็เลยจะไปเช่าโรงละครที่มขนะครับที่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราไปจัดนั่นแหละ ที่เดียวกัน ไม่แน่ใจว่าจะมีคนมาหรือเปล่า แฟนคลับตะลึงบานพระ วันนั้นวันที่คือจะจัดวันที่หกนะครับวันพฤหัสแล้วที่นี่มันเป็นยังสี่ไหม คือมันเป็นวันหยุดของวง แล้วทีเนี้ย มันก็สิชุลมุนกันอยู่นี่ถ้าสมมติว่าเขามาตั้งเวทีมาจัดไลฟ์สดอยู่นี่ก็คันสมมติว่าแฟนคลับมากก็สิมา คือมันมันจะคุมอะไรยากไหม มาคืนเบิ่งแล้วเหมือนกับที่ที่ จากประสบการณ์เนาะ อืมแล้วโดยเฉพาะแต่ก่อนนี่ในช่วงโควิดทางบ่ค่อยมีคนหลายมันก็หังหังมันก็ยังแบบมันก็ยังเหมือนกับมันคุมอะไรไม่ได้เนาะแต่พอพอช่วงนี้คือวันที่หกเป็นวันที่วงหยุดแดนเซอร์ก็อยู่ที่นี่ นักดนตรีหมอลำคอนวอยอยู่อยู่ที่นี่กันหมดถ้าสมมติว่าเรามาตั้งเวทีไลฟ์สดมันก็น่าจะคุมยาก ถ้าสมมติว่า จัดที่บ้านน่ะก็คงจะให้ดูแค่ไลฟ์สดอย่างเดียว ห้องน้ำห้องท่าเอียงเสียมันต้องเด็ก มาเกี้ยไม่เอียงกันมันสิหลายอย่างแหม บ่รู้ว่าสิมีคนมาบ่เดอันแต่ก็จัดที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดนั่นแหละนะครับแต่ก็เป็นวันวันที่หก หกมิถุนายน ตอนนี้ก็กำลังแบบเตรียมที่จะทำ แสงสีแล้วก็ คุณบิ๊กกี้นะครับกำลังเฮ็ดสตอรี่ มันคนบ่มีคนอยู่เนาะช่วงนี้มันช่วงออกงาน แล้วมันหยุดแค่สามวันก็คือใจเกินร้อยหยุดอ่าสี่ห้าหก ถ้าไม่จัดวันที่หกก็คือกรกฎา ผมว่างนะแต่ว่า อรดีรับงานเต็ม ปีที่แล้วปีที่แล้วมีมือหยุดสิบมือหลังจากปิดวงเราหยุดใช่ไหมที่เราไปเที่ยว แต่ปีนี้ผู้จัดการเราลืมให้จังไหนบุบ่จัด